Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone turns to be the one that gives you everything, just like you did. Took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love. And now my heart beats, it beats for you. Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, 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 mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่นาเกลือจังหวัดเพชรบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแหลมนะครับ พอดีเป็นทางผ่านในแผนในการเดินทางของผมในวันนี้นะครับ ผมว่าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลนะครับ ที่หาดเจ้าสำราญ พอดีเห็นนาเกลือนะครับ หลายไร่อยู่ข้างสองฝั่งข้างทางนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆลงไปดูนะครับ ว่านาเกลือเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปเลยครับ ปึ๊บ นี่นะครับ นาเกลือนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่ลงมาเดินนาเกลือนะครับ นี่เกลือขาวๆนะครับ เหมือนข้าวเลยครับ เหมือนเมล็ดข้าวเลย สวยมากครับ Amazing เลยครับ คนไม่เคยเห็นนะครับ โคตรสวยเลยครับ มันดูแล้วมันสบายตานะครับ ลมเย็นมากเลยครับ สูงมากครับ ข้างล่างเป็นดินนะครับ ดินดินแน่นๆนะครับ เหมือนดินเหนียวครับ แต่เม็ดเกลือพอเข้ามาในรองเท้านี่เจ็บเลยนะครับ เหมือนใส่เหมือน เหมือนหินอยู่ในรองเท้าครับ นี่ครับ ใครไม่เคยเจอนะครับ อยากเห็นมานานแล้วครับ ว่านาเกลือเขาทำยังไงนะครับ ดูเม็ดเลยครับ เม็ดเริ่มเลยนะครับ เม็ดเริ่มเลย เค็มทุกเม็ดครับ ลองไหมแซ่บเลยครับ โคตรเค็มเลย เดี๋ยวผมหมุนสามร้อยหกสิบองศาให้ดูนะครับ มันมีความสุขครับ ลองมายืนดู นะครับ ดินเป็นดินเหนียวครับ เดี๋ยวขึ้นไปต้องล้างเท้า มันน่าจะเข้มข้นมากครับ เหมือนหิมะครับ โคตรดีเลยครับ ไว้ นี่ครับอีกทีนึง ขอบคุณเจ้าของนาเกลือนะครับ ไปเพื่อนๆ Amazing ครับ อันนี้ก็จะเป็นโกดังใส่เกลือนะครับ เนี่ยเหล็กเห็นไหมฮะ จะผุหมดเลย ถ้าเกิดอยู่ใกล้ความเค็มนะครับ ฮะเห็นไหม เป็นผลึกแล้ว เป็นผลึกแล้ว โอ้โห กึบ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 เลยครับ ร้อนนะ ร้อนมาก สวย เนี่ยครับ ก็เดินแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ ไปต่อ เดี๋ยวหาน้ำล้างเท้ากับล้างมือก่อนครับ รู้สึกว่าแสบแล้วครับ ไป ตอนนี้นะครับ ผมก็อยู่ที่หาดเจ้าสำราญนะครับ ที่ร้านซีดบีชนะครับ อันนี้จะเป็นป้ายทางเข้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันครับ มีซีฟู้ดนะครับ คาเฟ่นะครับ หาดทราย นี่ก็คนจะมานั่งกินข้าวนะครับ มีซุ้มให้ถ่ายรูปนะครับ นู้นก็จะมีเจ็ตสกี แล้วก็เป็นปากอ่าวนะครับ มองไกลๆนู้น อันนี้อาจจะมีโฟกซองกลางคืนนะครับ อันนี้ก็จะมีเรือกล้วยบาบาน่าโบ๊ทนะครับ เดินอีกสักรอบแล้วกัน ผมพาเพื่อนๆชม นี่ก็จะเป็นเพิง ให้ลูกค้ามานั่ง ครับ ก็จะมีจุด ถ่ายรูปครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ สวยไหม เป็นไม้ไผ่นะครับแล้วก็มาขึงด้วยมุ้งนะครับ เย็นย่ามนะครับเย็นย่ามตรงนี้ ตรงนี้เขาเอามาทำ กันคลื่นนะครับไม่ให้ชายฝั่งเสียหายนะครับ ยังไงบรรยากาศ พอเดินขึ้นมานี่ลมสวนขึ้นมาเลยครับ นี่ครับ หอยนางรมทั้งนั้นเลย ผมพาไปดู อึ๊บโอ้โหโคตรคมเลยฮะ เนี่ย ทั้งนั้นแหละครับเนี่ย อากาศ น้ำไหล ฟังเสียงลมครับบรรยากาศลม เอามาฝากเพื่อนๆนะครับใครไม่ได้มาก็ ดูคลิปผมไปก่อน บรรยากาศดีครับ นี่ไง แมงกะพรุนตัวใสๆ เห็นไหมครับ ไม่รู้แมงกะพรุนอะไรตัวใหญ่มากเลย และตอนนี้นะครับก็น่าจะถึงเวลาที่ผมจะเดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ ติดตามก็ขอบพระคุณมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะครับสำหรับทริปนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
Sometimes someone comes into your life so unexpectedly. Sometimes someone turns to be the one that gives you everything, just like you did. Took me by surprise, made me complete. You changed my life, made me believe, believe in real love. And now my heart beats, it beats for you. Since you came into my life, I never felt like so in love and so excited, 'cause you're so right. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine. Mine, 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 mine. Now I'm never leaving you, leaving your side, 'cause you're mine.